ฤกษตรักจากฟากฟ้าแด่สองเรานิยายสัน้นจบในสองตอนอีพีนี้เสนอเป็นอีพีที่หนึ่งนะคะแต่งและให้เสียงโดยมนวลรีสตอรี่ค่ะเสียงกรีดร้องดังลั่นของลูกศรเมื่อรถญี่ปุ่นคันเล็กๆของเธอได้ถูกรถอีกคันเพื่อไปส่งสินค้า ให้กับลูกค้าและด้วยถนนสายนี้เป็นมอเตอร์เวยจึงทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์ขับรถมาด้วยความเร็วสูงและที่โชคร้ายไปกว่านั้นร่างของลูกศ้อได้กระเด็นไปอีกฝากของถนนทำให้เธอบาดเจ็บสาหาัสและคู่กรณีฉวยโอกาสนี้ขับรถหลบหนีไปเมื่อรถฉุกเฉินได้มารับร่างผู้บาดเจ็บ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลและเมื่อมาถึงโรงพยาบาลร่างที่สลบของเธอที่เต็มไปด้วยเลือดอาบก็ถูกพาเข้าไปรักษากตัวยังห้องฉุกเฉินในขณะที่แม่ของเธอนั้นกระวนกระวายและรอลูกสาวอยู่ที่บ้านแต่ก็ไร้วีแววที่ลูกสาวจะกลับไปลูกศรอขาดการติดต่อกับแม่ของเธอ เพราะในชีวิตของเธอนั้นมีเพียงแม่ของเธอที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอมาลูกสอนเป็นเด็กขยันเธอทำธุรกิจขายสินค้าออนไลน์และไลฟ์สดขายสินค้าในแพทย์วิริยะเป็นแพทย์สัญญากรรมในการดูแลและรักษาเธอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โดยมีคุณนวลชวีซึ่งคุณนวลชวีมีลูกสาวเพียงคนเดียวชื่อลูกปัดและลูกปัดก็อายุไล่เลี่ยกกับลูกสอนลูกปัดเป็นเด็กที่คุณนวลชวีขอมาเลี้ยงจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่เธอเกิดโดยที่เรื่องนี้ตัวลูกปัดเองไม่เคยรู้มาก่อนเธอจึงเข้าใจว่าคุณนวลชวีนั้นเป็นแม่แท้ๆของเธอ และคุณนวลชวีก็เป็นไม้สาวที่เก่งและฉลาดมากเธอจึงต้องการให้ลูกปัดแต่งงานกับดานายัยซึ่งดานัยกับลูกปัดนั้นได้คบหาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยายลัยด้วยกันก่อนที่ลูกปัดจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกดานายัยหรือดานัยพิรมพักตระกูลใหญ่ ที่มีฐานะครอบครัวร่ำรวยมากจึงทำให้คุณนุลชวีต้องการให้ดนานัยกับลูกปัดแต่งงานกันให้เร็วที่สุดหากแต่ว่าดนัยนั้นยังมีข้อสงสัยในตัวลูกปัดอยู่เพราะว่าลูกปัดนั้นเป็นคนที่ชอบเที่ยวและดื่มกับเพื่อนชายเป็นประจำจึงทำให้ดนานัยยังไม่ตกลงรับปากแต่งงานกับลูกปัดในตอนนี้ทั้งทั้งที่ดนัยเอง ก็รักลูกปัดและในงานเปิดตัวคลินิกสัญญกรรมแห่งใหม่คุณนวลชวีชะเง้อชะแงมองหาลูกปัดลูกสาวคนสวยเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้ด้วยเพื่อที่จะประกาศตัวในการแต่งงานกับดานายให้แขกหรือให้วงการไฮโซได้รับรู้แต่เทาว่าก็ไร้วีแววและไร้เงาของลูกสาว คุณนาครับจเย็ยนนะครับเดี๋ยวน้องก็คงม,มาเดานายหันไปกระซิบข้างๆคุณนวลเมื่อเห็นท่านกำลังกระวนกระวายใจริชาร์ดพอก่อนปัดต้องไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวแม่โทรตามมือเรียวปัดป้องจมูกโดงที่กำลังจะโน้มลงมาจูบเธอหลังจากที่ทั้งสองนั้นพึ่งร่วมหลับนอนกันมา เหมือนเช่นทุกครั้งลูกปัดต,ต้องไปแล้วเดี๋ยวแม่รอนี่แม่โทกเข้ามาหลายสายแล้วจุ๊บไปก่อนนะเธอยั่วจุบสวาสดริชาร์ดก่อนจะรีบออกจากห้องและขึ้นรถสปอร์ตคันหรูขับออกไปยังงานเลี้ยงเปิดตัวคลินิกแห่งใหม่และเมื่อมาถึงงานเลี้ยงลูกปัดเธอก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วเหรอแม่ตัวดีคุณนวลชวีตำหนิลูกสาวเบาๆเมื่อแขกในงานมากันพร้อมหน้าเหลือก็เพียงลูกสาวคนสำคัญเพียงคนเดียวก็ไม่เห็นสายนี้ค่ะแม่สายที่ไหนกันละ่ะเธอเถียงชดชดพี่ดนายคะเธอเดินอ้อมมาเกาะแขนแฟนหนุ่มแทนดนัยยิ้มออกมาหลังจากที่งานเลี้ยงจบลงใน นาะมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยคุณนวลชวีพูดขึ้นก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายครับคุณนาะคุณนวลชวีเธอต้องการให้ลูกปัดย้ายไปอยู่บ้านดินในสักพักนาะว่านาะจะรบกวนดนนะินในน่ะให้ลูกปัดย้ายไปอยู่ที่บ้านของดินในนะสักพักหนึ่งนาะว่าอีกไม่นานก็จะแต่งงานกันแล้วนี่พอแต่งงานกันไปลูกปัดก็จะได้ชิน อันนี้ผมว่าแล้วแต่ลูกปัดนะครับส่วนผมไม่มีปัญหานะครับคุณนะ้าขอบคุณมากนะดานัยเอาไว้น้าจะคุยกับลูกปัดได้ครับคุณนะ้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วดานัยรับคำก่อนจะแยกตัวออกไปเพราะว่าตอนนี้คุณหนวนชวีเธอเร่งรัดที่จะให้งานแต่งเกิดขึ้นอย่างเร็ว เพราะเธอต้องการสินสอดที่จะมาขยายและต่อยอดธุรกิจอีกทั้งคุณนวลชวีเธอยังมีนี้สินที่ไม่ได้บอกใครแม่จะให้ปัดไปอยู่บ้านพี่ดนัยหรอคะลูกปัดถามขึ้นเมื่อเธอเดินมาได้ยินที่คุณนวลชวีคุยกับดนยัยใช่รูปต้องไปรูปปัดเธอรักดนัยก็จริง แต่เธอก็ยังชอบเที่ยวและยองต้องการเซ็กที่แปลกใหม่ทำให้เธออึดอัดที่จะย้ายไปอยู่บ้านของดานายแฟนหนุ่มแต่เธอก็ไม่มีทางปฏิเสธเพราะเธอต้องทำตามคำสั่งคุณวลชวีอาทิตย์ต่อมาหลังจากที่ลูกปัดรับปากที่จะไปอยู่บ้านของดานายดานายมารับเธอและพามาอยู่ในบ้านของเขาซึ่งมีคุณดันุพรบิดา อาศัยอยู่เพียงสองคนพร้อมกับคนรับใช้สองสามคนหนึ่งในนั้นก็มีป้าพรป้าพรเป็นแม่บ้านเก่าแก่ที่ดูแลดันไอเรากับญาติคนหนึ่งเอากระเป๋าฉันไปเก็บด้วยลูปปัดสั่งหน้าตาเฉยหลังจากที่มาถึงในบ้านโดยที่เธอนั้นไม่ทักทายและไม่ให้ความเคารพประพรเลย ลูกปัดเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยผิวพรรณดีแต่เสียอย่างเดียวเรื่องกิริยามารยาตและนิสัยที่ไม่มีสัมมาคาระวะของเธอเธอชอบสั่งคนอื่นจนเคยชินอ้าวมากันแล้วเหรอคุณดนุพรถามขึ้นเมื่อเห็นทั้งสองเดินเข้ามาในบ้านสวัสดีค่ะคุณอาลูกปัดย,ยกมือทักทายคุณดนุพรก่อนจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เข้าไปในห้องนอนของแฟนหนุ่มโดยที่มีดนายนั้นเดินตามเข้ามาทันทีเมื่อมาถึงในห้องพี่ดดนายคะเธอก็ผูกเข้าไปกอดัดนายแฟนหนุ่มพร้อมกับจุ๊บลงที่ปากของเขาพี่ดดนายคะจุบจุบค่ะลูกปัดวันนี้พี่มีธุระคุยกับลูกคะนะ้าน่ะดดนายดึงร่างของแฟนสาวออกอย่างทนุถนอม ก่อนจะจุบลงบนหน้าผากบางของเธอเบาๆทำให้ลูกปัดอารมณ์เสียและหน้าง,งอขึ้นมาทันทีค่ะเธอตอบเบาๆเสียงค้อนๆก่อนจะห่างหลังให้แฟนหนุ่มด้วยความโกรธก็ที่แฟนว่าเดี๋ยวเธอก็หายงอนก็กๆกเช้าวันถัดมาปาสมพรได้เข้ามาทำความสะอาดในห้องเธอก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างขาวบางของลูกป,ปัดนอนเกลือกเกงอยู่บนที่นอนในชุดนอนแสนเซ็กซี่และที่หนักไปกว่านั้นเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่รวมถึงกางเกงในและชุดชั้นในก็ถูกวางระเกะระกะไปทั่วห้องทั่วพื้นทําให้ป้าสมพรสายหน้าออกมาอย่างเหนื่อยนายผู้หญิงอะไรนะสวยแต่ลูกจูบไม่หอม สงสารคุณหนูจริงๆถ้าได้คนนี้มาเป็นเมียโอยฉันละเหนื่อยใจเมื่อลูกปัดลืมตาขึ้นมาเธอก็โวยวายลั่นป้าไปเอากาแฟมาให้ลูกปัดทีคุณลูกปัดคะนี่มันเก้าโมงแล้วนะคะจะสิบโมงแล้วด้วยคุณท่านกับคุณหนูรอทานข้าวอยู่ข้างล่างนะคะป้าว่าคุณลูกปัดลงไปทานข้าวพร้อมกันดีกว่าคะ่ะ าอย่ามาสั่งได้ไหมลูกปัดจะนอนลูกปัดบอกให้ป้าไปเอากาแฟมาให้บนนี้ก็ไปเอามาสิป้าเป็นแค่คนใช้อ่ะอย่ามาสั่งได้ไหมน่าลำคัญจริงๆเธอโวยวายลั่นให้ป้าสมพรก่อนจะเฟียงหมอนไปเอามาลูกปัดสั่งให้เอามาก็เอามาสิป้าสมพรสุดจะพูดเหนื่อยนายเธอเดินออกจากห้อง และไปเอากาแฟมาให้ตามที่ลูกปัดสั่งค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวป้าจะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะเวลาสี่ทุ่มเศษในคืนวันศุกร์ต่อมาลูกปัดในชุดกออกสีแดงเลือดนกเธอหยิบกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรูสะพายที่ไหลก่อนจะเดินออกจากห้องไปคืนนี้ปัดไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะพี่ดนยัยลูกปัดนี่มันดึกแล้วนะดนัยพูดขึ้น เมื่อหันไปมองนาฬิกาที่ตอนนี้ก็จะถึงห้าทุ่มแล้วลูกปัดยังจะออกไปอีกเหรอก็ปัดนัดเพื่อนเอาไว้นี่ค่ะพี่ดนายก็ปัดเบื่อนะพี่ดนายทำงานทุกวันปัดก็อยู่บ้านคนเดียวทุกวันเธอไม่ฟังอะไรเถียงดนายชชๆอชดก่อนจะเดินลงบันไดและขับรถสปอร์ตคันคู่ใจออกจากบ้านหลังใหญ่ไป และเธอก็ได้มาถึงคอนโดูของริชาร์ดคู่ขาคนสนิทริชาร์ดฉันเหงาจังทันทีที่มาถึงเธอก็โผเข้าไปกอดทั้งสองโผเข้าหากันเรากับขาดเรื่องอย่างว่ามานานเป็นปีเข็มนาฬิกาได้ทวนเข็มมาถึงเลขสานี่เป็นเวลาตีสามจะตีสี่แล้วดานายที่นอนกระสับกระส่ายหันไปหันมา เขาเป็นห่วงลูกปัดที่ยังไม่ได้กลับบ้านเขาพยายามโทรหาลูกปัดแต่เธอก็ไม่รับสายชายหนุ่มจึงตัดสินใจลุกขึ้นเปลี่ยนชุดจากชุดนอนหยิบกุญแจรถแล้วขับออกไปเพื่อตามหาลูกปัดแฟนสาวดดนไนได้ขับรถตะเวนไปตามผับต่างๆที่ทั้งสองเคยมานั่งดื่มด้วยกันอยู่บ่อยครั้งและเมื่อมาถึงดดนันก็ชะลอรถ ระเขากำลังขับผ่านผับดังแห่งหนึ่งย่านทองหลอเขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมองเห็นชายหญิงครู่หนึ่งกำลังจูบกันอย่างดุดดื่มอยู่หน้าผับดังแห่งนั้นลูกปัดเขาลดกระจกลงพร้อมกับอุทานออกมาเขาแน่ใจว่าผู้หญิงที่ยืนจูบกับผู้ชายอยู่ตรงนั้นก็คือลูกปัดแฟนสาวของเขานั่นเองชายหนุม่ม เดินตรงมาหาลูกปัดแฟนสาวพีธดนไนเธอพง,งะออกจากดูดออกจากจูบด,ดูดดื่มนั้นก่อนที่ริชาร์ดจะรีบเดินจากออกไปเหลือเพียงแค่ดนไนกับลูกปัดเพียงสองคนพีธดนไนลูกปัดเธอกำลังแก้ตัวแต่ทว่าดนไนกับไม่อยากฟังลูกปัดไม่ต้องพูดอะไรแล้วพี่เห็นหมดแล้ว เรามีเรื่องต้องคุยกันพี่ดานัยคะพี่ดานัยฟังปัดก่อนพี่ดานัยเข้าใจผิดนะคะลูกปัดอธิบายได้พอเถอะลูกปัดเราเลิกกันเถอะนะพี่ดานัยไม่นะคะเธอรังแขนดานัยเอาไว้แต่ดานัยก็สะบัดมันออกพอเถอะลูกปัดพี่ไม่อยากฟังดานัย สะบัดแขนบางของเธอนั้นออกก่อนจะเดินขึ้นรถและขับออกไปพี่ดนานัยคะหยุดก่อนได้ไหมพี่ดนานัยหยุดก่อนปัดสั่งให้หยุดไงฝั่งลูกปัดก่อนเธอลองตะโกนด้วยเสียงอ้อนวอนแต่ดนานัยก็ไม่ได้ฟังแล้วก็รีบขับรถตามดนานัยออกไปด้วยความเร็วสูงรถของดนานัยได้ขับขึ้นไปบนทางด่วนทำให้ลูกปัดขับตามไม่ทันแล้วก็คาดสายตา และลูกปัดนั้นก็ดื่มมาทำให้เธอขับรถด้วยความเร็วสูงและเธอก็มีอาการสลืมสลือโครมเสียงดังรถชนลูกปัดลูกปัดแหกโค้งด้วยอาการหลับในเสียงดังลั่นทำให้รถเสียหลักพุ่งลงสะพานสูงร่างของลูกปัดได้กระเด็นตกลงไปในสะพานอีกฟากดัานใน ขับรถไปก็คุ้นคิดถึงสิ่งที่ลูกปัดทำเพราะครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอแบบนี้เขาจึงไม่สนใจเธอและไม่คิดว่าเธอจะประสบอุบัติเหตุดานายขับรถมาถึงบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าลูกปัดนั้นเกิดอุบัติเหตุบนถนนรถฉุกเฉินได้นำร่างของลูกปัดมายังห้องฉุกเฉินคุณนวลชวีที่ได้รับโทรศัพท์ จากหลดกูภัยก็ได้มารอลูกสาวอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินและคุณหมอได้ออกมาแจ้งผลว่าลูกปัดนั้นต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิตไม่สามารถพูดได้ขยับตัวได้ต้องนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงทําให้คุณนวลชวีจะต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและไม่ให้บอกใครมีเพียงแค่เธอกับนายแพทย์วิริยะเท่านั้น ที่รู้เรื่องนี้และเธอก็จะไม่บอกดานัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่าลูกปัดประสบอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเพราะว่าถ้าดานัยรู้ดานัยก็ไม่ต้องแต่งงานกับลูกปัดทําให้คุณนวลชวีไม่ได้สินซออนอย่างที่เธอต้องการคุณยะเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างเธอเอ่ยถามคุณหมอวิริยะถึงอาการของลูกซ้อน เด็กคนนั้นอาการดีขึ้นมากอีกไม่กี่วันก็คงจะกลับบ้านได้แต่ก็แปลกนะไม่มีญาติติดต่อเข้ามาเลยงั้นก็ดีแล้วคุณต้องช่วยฉันนะคุณวิริยะช่วยยังไงผ่าตัดใบหน้าของเด็กคนนั้นให้เหมือนกับลูกปัดทุกอย่างคุณหมายความว่าคุณจะให้ผมสัญญากรรม เปลี่ยนตัวอย่างนั้นเหรอใช่คุณต้องทำคุณนวลชวีเธอสั่งนายแพทย์วิริยะเพราะว่าทั้งสองคนนี้แอบคบหากันแบบลับๆและมีความสัมพันธ์เกินเลยกันบ่อยครั้งทำให้คุณวิริยะต้องทำตามคำสั่งของนวลชวีเพราะคุณวิริยะเองก็รักคุณนวลชวีมากแต่ว่าผมไม่ต้องมีแต่ ทำตามที่ฉันบอกคุณจัดการผ่าตัดเปลี่ยนใบหน้าของเด็กคนนั้นให้เหมือนลูกปัดทุประการแล้วก็แก้ไขประวัติทุกอย่างให้เป็นลูกปัดแล้วก็นำร่างของลูกปัดที่เป็นเจ้าหญิงนิทราไ,ไว้ที่บ้านพักของเราฉันจะจ้างพยาบาลและแพทย์มาดูแลเธอเพราะฉันคิดว่ายายปัดคงจะเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิต และไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะยังไงเด็กคนนั้นก็อายุไล่เลียและหุ่นผิวพรรณก็เหมือนกับยายปัดไม่นะผมทำไม่ได้มันผิดจรรยาบัณแพทย์ในแพทย์วิทยะแย้งขึ้นมาทาั้งๆที่เขาเองเป็นแพทย์สัลปกรรมมือหนึ่งของประเทศไทย สามารถเปลี่ยนคนให้หน้าเหมือนกันได้โดยที่ไม่มีที่ติเกากับคนคนเดียวกันแต่คุณต้องทำคุณยะคุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำคุณรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนายแพทย์วริยะกุมขมับตัวเองไว้แน่นเพราะเขาเครียดที่ต้องทำเรื่องนี้แต่มันผิดจรรยาบรณแพทย์นะคุณ ฉันบอกให้คุณทำคุณก็ทำสิคุณรีบจัดการให้เรียบร้อยด้วยละ่ะส่วนทางด้านใหญ่ปัดเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันจะโทรให้พยาบาลพิเศษแล้วฉันจะจ้างหมอให้ไปดูแลเธอที่บ้านพักต่างอากาศที่ในสวนที่เชียงใหม่แล้วเรื่องนี้ก็จะไม่มีใครรู้หลังจากที่คุณผ่าตัดสัญญกรรมยายเด็กคนนั่นเสร็จแล้ว ฉันก็จะโทรให้ตาดานัยไปรับเธอออกจากโรงพยาบาลทุกอย่างก็จบทำตามที่ฉันบอกนายแพทย์วิริยะไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามคำสั่งที่คุณนนชวีบอกเรื่องราวต่อจะเป็นยังไงนั้นลูกศรจะกลายมาเป็นลูกปดัดแล้วจะใช้ชีวิตยังไงแม่ของเธอจะเจอลูกได้ตอนไหน ติดตามลิขิตรักจากฟากฟ้า EP 2เสนอเป็นตอนอวสานในคลิปถัดไปนะคะ